ก็ความคมของใบมีด ก็ได้ประมาณนี้ ก็อันนี้เป็นขนาดห้าเซนนะครับ นับจำนวนก้อนเอาได้เลยครับ ประมาณ สักสิบก้อนต่อกิโล ก็จะใช้เวลา กี่นาทีต่อก้อนก็ลองนับดู อ่าใส่ไว้หน่อย อันนี้คือเครื่องอัดที่เราเซตให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ถ่านที่ตัดลงมาก็จะประมาณนี้